สวัสดีครับผมบอลนะครับหลังจากคลิปก่อนๆที่ผมแนะนำเกี่ยวกับแอป Youpik แอปหาเงินออนไลน์ยุคใหม่ที่ทุกคนต้องมีนะครับผมก็จะมาบอกถึงวิธีที่ให้เราเนี่ยได้เงินจาก Youpik นะเราจะได้เงินเมื่อไหร่ต้องทำยังไงเพิ่มบัญชียังไงบ้างทุกอย่างเนี่ยผมจะบอกในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่หาข้อมูลอย่างนี้อยู่เนี่ยต้องดูจนจบนะครับแล้วถ้าใครที่อยากติดตามคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Youpik หรือว่าการขายของออนไลน์กด Subscribe และเครื่องหมายกระดิ่งที่ช่องผมนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับไปดูกันเลยครับ
โอเคครับหลังจากที่เข้าแอปมานะหน้านี้นะครับหน้าแรกเนาะเสร็จแล้วเนี่ยให้เราไปที่เมนูตรงกลางนะครับ Youpikker กดไปเลยครับจะได้เงินยังไงนะครับวิธีทำเนี่ยคุณต้องมาตรงนี้นะครับรายได้โดยประมาณนะครับในหน้านี้นะครับถ้าใครเนี่ยมียอดแล้วนะครับคือโปรโมทแล้วมีคนสั่งซื้อแล้วเนี่ยแล้วเราจะได้รับโอนนะมันจะมาขึ้นในหน้านี้นะครับวิธีการทำนะครับก่อนที่เราจะได้รับโอนเนี่ยเราก็ต้องไปใส่เป็นหมายเลขบัญชีก่อนใช่ปะไม่งั้นเขาจะโอนมาได้ไงใช่ปะครับก็ให้เรามาใส่ในนี้นะครับวิธีการทำก็คือกดตรงนี้นะครับเพิ่มเลยนะครับแล้วข้างบนนี้นะครับชื่อบัญชีเนี่ยก็ให้เราใส่ไป นะ ให้เราใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษของเรานะครับต้องเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยไม่ได้นะครับใส่ไปเลยนะครับถ้าใครเนี่ยไม่รู้นะก็ดูใน Book Bank ก็ได้นะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะใส่ของตัวเองไปนะครับผมก็จะใส่ของผมนะเสร็จแล้วก็หมายเลขบัญชีตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็เลือกธนาคารครับ ธนาคารนะครับตรงนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษนะผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีภาษาไทยหรือเปล่าเพราะว่าผมใช้เวอร์ชันอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเป็นชื่อธนาคารภาษาไทยแล้วกันนะที่คนส่วนใหญ่ใช้นะครับอันที่สองเนี่ยบางกอกแบงค์นะอันนี้จะเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับใครใช้ก็เลือกอันนี้ครับเราก็จะมีอันนี้นะครับ Bank of อยุธยานะอันนี้คือธนาคารกรุงศรีนะครับเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้ ซี ไอ เอ็ม บี เนาะอันนี้ไม่น่ายากเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้ครับเป็น Government Housing Bank อันนี้ก็คือเป็นธอสนะครับแต่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้อ่าแล้วก็อันนี้นะครับ Government Saving Bank อันนี้คือธนาคารออมสินนะครับแต่แล้วอันนี้ใครใช้ธนาคารอิสลามก็อันนี้นะครับ Islamic Bank of Thailand นะแล้วก็อันนี้จะเป็นกสิกรนะครับใครใช้กสิกรเลือกอันนี้นะครับภาษาอังกฤษเป็นแบบนี้ แล้วก็จะมีกรุงไทยนะจะเป็นอันนี้ครับกรุงไทยแล้วก็ไทยพาณิชย์เนี่ยคือสยามคอมเมอร์เชียลอันนี้นะครับอ่ามีนี่ครับทหารไทยก็เป็น ที เอ็ม บี ครับทหารไทยนะก็เลือกไปนะครับของผมไทยพาณิชย์ผมก็จะเลือกเป็นอันนี้แล้วก็จะกด confirm นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายละเอียดมาตรงนี้นะครับ โอเคเสร็จแล้วตรงนี้ให้เราใส่เป็นเลขบัตรประชาชนนะครับอันนี้แต่ละคนก็ใส่ของตัวเองไปนะครับผมจะใส่ให้ดูเนาะที่อยู่ในการออกใบกำกับภาษีตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่อยู่ของเราตามบัตรประชาชนนะครับก็ถ้าใครเนี่ยสั่งซื้อไว้แล้วนะครับมันก็จะมีที่อยู่ตรงนี้ก็กดเลือกได้นะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นบัตรประชาชนหรือว่าหนังสือเดินทางนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องถ่ายรูปนะครับก็คือถ่ายรูปแล้วก็มันสามารถเลือกจากอัลบั้มได้เลยนะครับโอเคถ้าเกิดใครเนี่ยมีเซฟไว้ในเครื่องนะครับก็กดอันล่างมันก็จะไปที่หน้าแกลเลอรี่ของเรานะครับแล้วก็เลือกรูปบัตรประชาชน แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยก็เลือกอันบนนะครับ ก็คือถ่ายรูปบัตรประชาชนของเราเนี่ยแหละนะ แล้วมันก็จะมาอัปโหลดอัตโนมัตินะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็นรูปบัตรประชาชนของเรานะครับ แล้วก็กดเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็คือถ่ายรูปหรือว่าใครมีรูปอยู่แล้วก็กดอัปโหลดได้เลยนะครับโอเคพอเราถ่ายรูปตัวบัตรประชาชนแล้วก็ตัวหน้า Book Bank ของเราแล้วนะครับ อัปโหลดแล้วเนี่ยก็กดบันทึกนะครับ กดตรงนี้เลยง่ายนิดเดียวนะครับ คราวนี้เนี่ยพอเราขายของได้นะครับ เราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นโอนมาตามบัญชีนี้นะครับ โดยปกติเนี่ยเขาจะโอนมาทุกๆวันพุธนะครับ ทุกๆวันพุธนะ แต่ถ้ามันมีวันหยุดอย่างเช่นแบบมีวันหยุดราชการวันจันทร์นะ หรือว่าวันอังคารเนี่ยก่อนหน้าวันพุธเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเลื่อนนะครับ สมมติมีหยุดสองวันเนี่ยก็เลื่อนไปเป็นวันศุกร์อย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ผมจะมาอธิบายถึงระยะเวลาของค่าคอมมิชชั่นนะครับ ผมบอกว่ามันจ่ายทุกวันพุธใช่ปะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเราขายวันนี้นะครับ สมมติวันอังคารแล้ววันพุธเนี่ยเราจะได้เลยไม่ใช่นะครับ ตัว Youpik เนี่ยเขาจะตัดรอบเป็นทุกๆอาทิตย์นะครับ ถ้าใครขายของ Lazada อะไรเงี้ยจะคล้ายๆกันนะครับ สมมุติว่าวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นี้แล้วกันนะครับ สมมุติเราอยู่ใน week นี้นะครับ แล้วเราเนี่ยขายของได้ใน week นี้นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีระยะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยจะได้รับของนะ ก็คือยังไม่ได้รับของนะครับ สมมติเราขายได้ประมาณวันพุธอย่างนี้นะครับ แล้วแบบมันใช้เวลาจะส่งอาจจะนานนะครับ บางทีอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยมันก็นานนะครับ ลูกค้าอาจจะได้อาทิตย์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งอาทิตย์เนี้ยเราก็จะยังไม่ได้เงินนะครับ คราวนี้เนี่ยเราอยู่ในอาทิตย์ที่สองนะครับ ก็คือสมมุติลูกค้าเนี่ยได้รับของในอาทิตย์ที่สอง มันจะมีเป็นระยะเวลาคืนเงินได้นะครับ ใน Youpik เนี่ยถ้าสั่งของไปสามารถคืนของได้ในเจ็ดวันนะครับ ในเจ็ดวันเนี่ยกดคืนของผ่านระบบได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจำได้ไหมครับ อาทิตย์แรกนะ สั่งของไปประมาณกลางอาทิตย์นะครับ ของไปถึงอาทิตย์ถัดไปนะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วใช่ป่ะ คราวนี้เนี่ยมีอีกเจ็ดวันนะครับ ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ คราวนี้ก็จะอยู่ในอาทิตย์ที่สามแล้วนะ นึกภาพออกปะ ก็คือถ้าเกิดมันผ่านในช่วงที่ลูกค้าได้รับของไปแล้วนะครับ แล้วก็เจ็ดวันไปแล้วเนี่ย หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันตกในอาทิตย์ไหน ก็คือเท่ากับว่าอาทิตย์นั้นอ่ะคือ confirm ว่ายอดนี้เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในอาทิตย์ที่สามแล้วนะครับ ไม่งงนะ แล้วที่ผมบอกนะครับ เขาจะโอนเงินทุกอาทิตย์นะ ก็คือสมมุติยอด confirm อาทิตย์นี้นะ เราก็จะได้ยอดในอาทิตย์หน้าวันพุธนะครับ เท่ากับเนี่ยสำหรับการสั่งซื้อนะครับ ถ้าเกิดคุณเพิ่งเริ่มขายแล้วก็มันเป็นเคสแบบนี้นะครับ ที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะได้รับของช้าในอาทิตย์ถัดไปอย่างเงี้ย เท่ากับคุณจะรอประมาณสี่อาทิตย์ถึงจะได้เงินนะครับ ก็คือไม่ต้องตกใจนะครับ ถ้าใครไม่ได้รับเงินนะครับ อันนี้เป็นปกตินะครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเริ่มแชร์สินค้าเพื่อสร้างเงินนะครับ ที่หน้าจอตอนนี้จะมีคลิปวิดีโอที่ผมจะสอนเกี่ยวกับการแชร์สินค้าว่าแชร์ยังไงให้ปังแชร์ยังไงให้ลูกค้าอยากจะกดสั่งซื้อนะครับ ดูเลยครับ